มิติของสีคืออะไร มิติของสีเป็นเรื่องประสบการณ์ในการรับรู้สีของมนุษย์ว่าสีสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดได้บ้าง สามมิติที่เราจะได้กล่าวถึงในคลิปวิดีโอนี้ ได้แก่ มิติของเฉดสี มิติความอิ่มตัว และมิติความสว่าง คือความรู้ที่จำเป็นเพื่อการต่อยอดทักษะต่างๆได้อีกมาก มิติของเฉดสี หมายถึงคุณภาพของสีจากแสงซึ่งสอดคล้องกับชื่อที่เราใช้ เช่นแดงเขียวเหลืองม่วง เนื่องจากมันบ่งบอกถึงคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ จึงไม่มีเหตุผลที่เราจะนำแต่ละสีมาเปรียบเทียบกัน เช่นแดงต่างจากเขียว หรือเขียวต่างจากเหลืองอย่างไร และภาพที่แสดงอยู่นี้เป็นวงล้อในทางทฤษฎี ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วก็จะแตกต่างและไม่ได้เป็นวงกลมที่เท่ากันขนาดนี้ สำหรับมิติความอิ่มตัวและความสว่าง ผมจะขอยกตัวอย่างในภาพเดียวไปเลย เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าจุดเริ่มต้นของสีแต่ละสีทางด้านขวา มีความละเอียดของความอิ่มตัวในแนวนอน และค่าความสว่างที่มีความละเอียดในแนวตั้งจะไม่เท่ากัน ความอิ่มตัวจะเริ่มจากจุดที่ไม่มีสีไปยังจุดที่สีนั้นแสดงได้เข้มข้นที่สุด ความอิ่มตัวหมายถึงความบริสุทธิ์ของแสง แสงยิ่งบริสุทธิ์มาก สีก็จะยิ่งอิ่มตัวมาก และในทางตรงข้ามกัน ถ้าสีค่าหนึ่งอิ่มตัวน้อยลง มันก็จะเริ่มวิ่งเข้าใกล้สีขาว เทา หรือดำมากขึ้น ซึ่งก็คือไม่มีสี กลับไปยังตัวอย่างภาพ เมื่อเรามุ่งหน้าไปยังศูนย์กลางของวงกลม เราก็จะได้ค่าสีที่อิ่มตัวน้อยลงนั่นเอง ส่วนความสว่าง หมายถึงปริมาณแสงที่มีอยู่ ยิ่งวัตถุมีความสว่างมากเท่าใด ก็จะยิ่งมองเห็นและสังเกตสีได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ความสว่างคือมิติสีวงกลมในแนวตั้ง ความสว่างมีความสัมพันธ์กับสี ทำให้มองเห็นสีได้ง่ายขึ้นจากค่าความสว่างที่สูงขึ้น